สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมเอกราชบุญอาจฉายาหมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ไปรับใช้สังคม ในกลุ่มเพื่อนเพื่อนวพด40ครับเพื่อนภรรยานี่แหละผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเลี้ยงรุ่นนครถม วันที่ 5-7 ธันวาคม 2563 ปีนี้เจอกันที่จังหวัดนครปฐมครับ เพื่อนอ้อฝากมาว่างั้น <laughs> วพดราชบุรี 40 นี้สามัคคีมีน้ำใจให้เพื่อนพ้อง จัดรวมรุ่นหลายปีตามคันลองเพื่อจะลองมิตรภาพที่เคยมี ราชบุรีนั้นได้เกิดก่อวพดเป็นเกียรติศักดิ์ศรี รุ่น 40 ของเรามากมีในวันนี้มีครอบครัวโดยทั่วกัน มีลูกหลานบ้างก็มีเคยสะใภ้ได้ก้าวไปเป็นคุณนายได้สุขสันต์ ตำแหน่งใหญ่เป็นผอ.คนสำคัญแต่เพื่อนว่านั้นคำนี้ไม่เปลี่ยนแปลง ขอแถลงผ่านเคยรุ่นพ่อคนนี้เป็นคนดีเป็นสามีของเพื่อนแดงฝากเพลงลำถึงเพื่อนช่วยแถลงยังยืนยันไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อนอ้อฝากมา นครปฐมตั้งชมรมในปีนี้เชิญเพื่อนพี่มาพบกันตามสัญญา เชิญเคยรุ่นทุกคนด้วยนะจะได้สุขุราคราได้มาพบเจอ ขอเสนอให้เพื่อนมากันมากมากเตรียมของฝากให้เจ้าภาพด้วยเนื้อใกล้ถึงวันมันก็ยิ่งอยากจะเจอขอเสนอมีสิ่งใดให้บอกมา เตรียมวันลาเอาไว้แต่เนิ่นเนิ่นอย่ามัวเพลินระเหยอยู่นา ทุกคืนวันเราก็คอยตั้งตาให้ถึงเวลาเราจะมาพบกัน สังสรรค์หาวสังสรรค์หาวความเป็นสาวกะเหลือน้อยสังสรรค์หาวความเป็นสาวกะเหลือน้อยนับวันคอยอยู่สู่มือ สู่มือคือสิได้มวนยิน ยังบ่สิ้น บ่สิ้นทวินรักสลักใจอยากให้ถึงไวไว เพื่อนสิมา เฮฮาตึงเอ อย่าลืมนะครับ เลี้ยงรุ่นวพด.40 ราชบุรีในปีนี้ ในวันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคม 2563 ที่นครปฐมเจอกันครับ